สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการเมาส์ข่าวดังเช่นเคยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เราสองคนมีเรื่องคนในวงการบันเทิงมาฝากทุกๆคนเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
มาเริ่มกันที่หนุ่มคนแรกกันเลยค่ะ
สำหรับหนุ่มวอร์วนรัตน์นั่นเองนะคะ ที่มีก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีการ happy birthday คู่จิ้นของตัวเองไปแล้วนั่นก็คือหยิ่นอานันท์นั่นเองนะคะ ซึ่งหนุ่มวอร์เนี่ยก็คือได้ให้ของขวัญสุดพิเศษ เรียกว่าพิเศษมากๆสำหรับเจ้าตัวเลยทีเดียว จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเจ้าตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
หยินที่ผ่านมาค่ะ
เออวันเกิดปีที่ผ่านมา
เป็นยังไงบ้างปีนี้
อะไรยังไงครับ ก็เราก็ไปก่อนวันเกิดแล้ว ไปทำบุญที่วัดนะครับ ที่ไหนนะ
อ่ะ
อ้าว
ถามใครถามพี่เหรอ
ผมจำไม่ได้อะผมจำไม่ได้อะ
ถามพี่เหรอ
น่าจะอยุธยาไปทำบุญไปทำบุญ
เออ
แล้วก็วันนั้นก็ถ่ายรายการกันด้วยครับ ก็ขับรถไป แล้วก็วันเกิดเขาจริง ๆ เราก็ทำงาน ใช่ใช่ใช่
ก็เลยเรียกว่าเป็นฉลองกันก่อนล่วงหน้า
เออได้ ใช่ครับ
จริงๆเรามีกิจกรรมทำด้วยกันทุกๆปีอยู่แล้วไหมคะ
จริง ๆ มันมันบ่อยนะ มันบ่อยไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เฉพาะวันเกิดหรือวันสำคัญอะไรเราก็ทำเรื่อยๆก็เวลาว่างเราก็จะไปเที่ยวบ้างที่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยกินข้าวกันบ้างเตะบอลอะไรเงี้ย
อืม อย่างรอบนี้มันพิเศษ
มันก็มันก็เหมือนเหมือนเหมือนคล้ายๆทุกครั้งครับ
ทุกครั้งอ่า
เราก็จะไปที่ใกล้ๆเพราะว่าเราไม่ได้หยุดไม่ได้มีวันหยุดยาวๆแต่ถ้าเกิดมีวันหยุดยาวๆเราก็อ่า
อืม
plan กันไปเที่ยว
มีของขวัญอะไรให้ไหมคะ
มีให้ไปแล้ว
อ่าเป็น
ให้
เออ
อะไร
ไปแล้ว
บอกบอกได้ไหม
ยังไง
ให้ทายดีกว่า
พี่เหรอ
ทายถูกผมผมให้เลย
อันนี้แฟนคลับรู้ไหมว่าเราให้อะไร
ไม่มีใครรู้ไม่มีใคร
ไม่มีใครรู้
อ่ะแล้วพี่จะถูกได้ไงวะ
รู้
ที่ดิน
เขามีแบบ
ฮะ
ที่ดิน
บ้านรถกระเป๋า
เป็นที่ดินแทนไม่ใช่
ใบใบอ่ะใบเป็นของใช้
ฮะ
เป็นเครื่องประดับ
เครื่องประดับหรืออะไรอย่างเงี้ย
เป็นเป็นของที่เป็นมีสาย
กีตาร์
กำไลสร้อย
เส้นสร้อยคอ
ไม่มีใครให้ถูก
ไม่ต้องทายถอดหรอกอ่ะ
อ่ามันมี
มีใครถูกไหม
จริงๆ ไม่มีเลย
โอเค
มันมันมีความหมายยังไงบ้างกับของขวัญชิ้นนี้ที่เราให้เขา
ไม่มีเลย มันมีเพราะว่าคือมันเกี่ยวกับ character
อ่า
อะไรอ่ะ
ของเขาของตัวละครหรือของเขา
ใช่ใช่ใช่ไม่ของ
ของตัวตนเขา
เรียกว่าโดยรอบดีกว่า
เออ
ผมผมซื้อซื้อให้เผื่อเขาแบบว่า เอาไปใช้เพื่อเสริมความไฮโซ
อ่า
ของบุคคลท่านหนึ่ง
อ่า
เออ
คืออะไรนะ
ความไฮโซมูลค่าต้องมา
แสดงว่ามันต้องแบบ
เออ
ความเบอร์ใหญ่
แพง
ความเบอร์ใหญ่ ความเบอร์ใหญ่
เออบอกเลยดีกว่าพี่อยากรู้
ใบ ใบให้ว่าเขาเขาใช้เองไม่ได้
เอา
เออ
แต่ว่าเป็นบุคคลท่านหนึ่ง
แม่
ซื้อ
ที่แบบทำทำตัวเชิดมาก
เหนื่อยแล้ว
อ่ะ
ทำตัวเชิดมาก
อ่ะ อ่ะ
เขาเห็นแล้วเขาเขารู้เขาว่ายังไงบ้างคะเห็น
อยากรู้ละ
ฮะ
ของขวัญเขาเห็นของขวัญแล้วว่ายังไง
อุ้ยเขาก็ถ่ายลงนะ
อ๋อถ่าย
เขาถ่าย
เออ
อ่ะเปิด
ลงเลย
ลงแล้ว
ก่อน
เขาถ่ายลงเลย แต่ว่าเขาไม่บอก
ชาวเน็ตบอกว่าไปพูดมาเลยได้ไหมไม่อยากใบ้แล้ว
เออพูดมาเลยได้ไหม
เออใช่เนี่ยสงสัย
พี่ทายไม่ถูกสักที
หรอ
เออขึ้นมาเป็นร้อยแล้วเนี่ย
เออ
เออ
คอมเมนต์ถล่มทลายมากตอนนี้
เออเนี่ยโอ้โห
คุณอัดคลิปคุณ
คุณพูดอะไร
เอามันขึ้นมาเลยอ่ะ
คอมเมนต์ขึ้นเออ
อ๋อมันขึ้น
บอกบอกเธอ
บอกว่าเฉลยได้แล้ว
เฉลยเป็นเป็นของเป็นของคุณซูรูเป็นของคุณซูรู
อ๋
อ๋อ
ไอ้ไอว่าแล้ว
อ
แล้วไม่ตอบอ่ะ
แล้วแล้วไม่
อุ้ย นะเป็นของเป็นของคุณซูรูลูกชายเขานะครับ เห็นว่าเขาแบบว่าเป็นคน นิ่งๆเชิดๆเนี่ยเราก็เลยซื้อไม่ให้สมฐานะเขา
เออ
อ่า
นิดนึงเวลาแบบจูง
เรียกว่าเราก็รู้ใจกันถึงได้รู้ว่าถ้าให้สิ่งนี้ไปเขาจะต้องแบบ
อ๋อ
ถูกใจ
ถูกใจ
ผมไม่รู้ซูรูอาจจะไม่รู้เรื่องเลยก็ได้ครับ
ไม่ไม่หมายถึงว่าตัว
ตัวเขาตัวเจ้าตัวเจ้าของ
อ๋อผมว่าผมว่าผมว่าเขาชอบนะผมว่าเขาชอบนะ
อ่ะงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทางด้านหนุ่มวอร์เนี่ยก็คือ
ค่ะ
ขอเผยนิดนึงเรื่องของขวัญวันเกิดของหนุ่มหยิ่นนั่นเองนั่นก็คือเป็นเหมือนว่าเป็นเหมือนสายจูงหรือปลอกคอให้กับน้องหมาของหนุ่มหยิ่นนั่นเองนะคะงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวค่ะไปประเด็นต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะน้ำฝน
ค่ะมาต่อกันที่เรื่องราวของสาวเก๋ไก๋แล้วก็แน็กชาลีนั่นเองค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างที่ได้ทราบข่าวกันดีว่าทั้งคู่ได้มีการยุติความสัมพันธ์ลงแล้ว แล้วซึ่งหนุ่มแน็กเนี่ยเขาได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ถึงสองรอบด้วยกันค่ะ
อืม
หลังจากที่ได้ยุติบทบาทการเป็นแฟนกันลง ก็คือแน็กเนี่ยเขาออกมาพูดว่าเอ่อล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็เสียดายเวลาเพราะว่าเขามองว่าเก๋ไก๋เนี่ยจะเป็นเจ้าสาวในอนาคตของเขา เขาค่อนข้างที่จะจริงจังมากๆเลยกับความรักครั้งนี้เพราะเขารักมาก
อืม
เลิกกันเขาก็เสียใจเป็นอย่างมากนั่นเองค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าอีกห้าเดือนมันจะครบรอบสามปีแล้ว และทีนี้ค่ะมันก็เลยกลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมา
อืม
หลายคนไปจับผิดว่าทำไมถึงจะครบรอบสามปีไม่ใช่ว่าเพิ่งคบกันหรอถ้าครบรอบสาม
เพราะว่าเพิ่งเปิดตัวด้วย
ใช่เพราะว่าถ้าครบรอบสามปีเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเก๋ไก๋คบซ้อนหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนระยะเวลามันมันเป็นช่วงคาบเกี่ยวกับคนเก่าของเก๋ไก๋พอดีอะไรประมาณนี้ที่ชาวเน็ตเขามีการขุดคุยกันขึ้นมาจนล่าสุดค่ะสาวเก๋ไก๋ได้มีการออกมาเปิดใจครั้งแรกหลังจากที่ได้เลิกรากับแน็กชาลีนั่นเองซึ่งเก๋ไก๋เนี่ยเขาก็ยืนยันว่าความรักครั้งนี้ของเขาไม่ใช่คอนเทนต์แต่เรื่องดราม่าเขาว่าแบบนี้ค่ะ
คบกันมานานแล้ว อืม อืม
มันมันจบแล้วอะค่ะ มันเหมือนแบบว่าคุยกันแล้วก็เรา หยุดไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อกันตั้งแต่ตอนนั้นเลย ช่วงวันที่สิบ เดือนที่แล้วใช่
ยังเสียใจอยู่ไหมคะ
ค่ะ ตอนนี้เหรอคะฮีลใจด้วยการทำงานค่ะ เสียใจไหมเสียใจก็รู้สึกว่า
เออ
ถ้าความรักมันไปต่อไม่ได้มันก็ต้องมันก็เสียใจค่ะแต่ว่ามันต้อง move on อะ
อืม
ใช่
จริงๆก่อนที่จะ move on ก่อนที่จะไปต่อไม่ได้เราได้มีการปรับตัวกันมากน้อยแค่ไหน
ก็คุยแล้วก็ปรับแล้วก็รู้แล้วว่าการไลฟ์สไตล์ของเราการใช้ชีวิตแล้วก็หลาย ๆ อย่างมันเหมือนแบบมันไม่ตรงกัน พยายามปรับแล้วแต่ว่ามัน
มันเหนื่อยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ได้ ค่ะ
มันเหนื่อยเหรอกับความสัมพันธ์ ที่มันต้องปรับตัวกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
มันเหนื่อย เหมือน เหมือนแบบว่าเรา เราคุยแล้วมัน มันไม่คลิกกัน ค่ะใช่
เราเริ่มรู้ตัวตอนไหนคะว่าแบบมันไม่ค่อยคลิกกันมันน่าจะแบบไม่ค่อยลงกันแล้ว
ไม่งั้นพี่ถามพี่
รู้ตัวตอนไหน จำไม่ได้เลยแต่ว่ามันเป็น มันมันเป็น เรื่องที่เราไม่อยากลง detail ว่าแบบตอนไหนอะไรยังไง
จริงๆเสียดายเวลาไหมพอระยะเวลาอย่างที่แน็กบอกคุณห้าปีก็ครบเอ้ยห้าเดือนก็ครบสามปีแล้ว
สามปี
เกือบสามปีหลายคน
เออเอออันนี้มันใช้เวลาขนาด
เกือบเกือบสามปีใช่ไหมก็คือคุยกันประมาณสองปีที่แล้วก็ตามที่ที่มีเอ่อการคอมเมนต์กันใน
เออ
ไอ จี แล้วก็
ค่ะ
ใช่ค่ะมีมีการ คุยกันทุกคนก็เห็นอยู่ในโซเชียลใช่ไหมคะแล้วก็จากตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ประมาณสองปีแล้วตอนนี้ก็โอเคก็ไม่ได้คุยกันแล้ว
ตลอดเวลาที่ผ่านมาในการคบกันแน็กเขายังไงกับเราบ้างเขาแบบ จริงๆมันเสียดายไหมล่ะแบบว่าความเป็นแน็กด้วยอะไร
ก็ เราเรา
เราเวลากับแน็กไหมมันแบบ
เราเสียดายเวลากับเออ
เราเสียดาย
เออได้เวลาเสียดายเวลาที่คบกับที่คบกับแน็กไหมอะไรเงี้ย
เวลา อืมไม่เสียดายค่ะไม่เสียดายเพราะว่ารู้สึกว่าตอนที่คุยกันก็ก็คุยแล้วก็เป็นคนที่น่าน่ารักต่อกันแล้วก็ทำเต็มที่แล้ว
ไม่งั้นพี่ถามเลยว่าหลายคนงงกับการว่าสามปีถามว่าไปงบกันตอนไหนที่ระยะเวลาจะครบสามปี
เขา หนูคิดว่าสองปีที่คุยกันค่ะไม่ได้คบกันสามปี
คือคุยกันเป็นเพื่อน
คุยกัน
ใช่ใช่คุยกันค่ะแล้วก็แล้วก็เป็นเป็นช่วงคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเก๋ไก่ยืนยันว่าไม่มีการซ้อนไม่มีการเบียดไม่มีการ
คะ
ไม่อยู่ในช่วงเวลาซ้อน
ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่ซับซ้อนค่ะใช่
อืม
คือก่อนหน้านี้เหมือนมันเป็นแค่คนรู้จัก
คือใช่ค่ะเป็นคุยกันแล้วก็รู้สึกว่าเออก็ดีนะพี่เขาก็น่ารักแล้วเขาก็เป็นคนที่พูดเก่งคุยเก่งแล้วก็เป็นช่วงที่ที่ดีที่คุยกันตอนนั้นใช่
ก็แต่เพิ่งมาตัดสินใจคบกันตอน ท้ายๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เหมือน สถานะมันไม่ไม่คบกันตั้งแต่ตอนตอนนั้นเนาะแล้วก็มีการเอ่อ
ค่ะ เดี๋ยวนะเอาต่อต่อ
คะการบอกว่าพี่เขาบอกว่าไม่โสดแล้วใช่ไหมหนูก็เลยว่าเอองั้นเราจะลองบอกเปิดตัวไหมเพราะว่าสำหรับหนูว่าถ้าพูดถึงการคบกันอ่ะมันต้อง เปิดเปิดตัวเปิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นแค่ช่วงเวลาสองเดือนที่ที่เราได้แบบทำเต็มที่แล้ว
แสดงว่าเรานับสถานะแฟนก็คือช่วงแค่ช่วงเปิดตัว อ่าใช่ไหมสำหรับ
ก็ประมาณ
ที่ประที่ประกาศต้องประกาศทั้งสองฝ่าย
เรา แล้วทำไมก่อนหน้านั้นเธอถึงเลือกที่จะแบบไม่ไม่ออกมาพูดก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่หนูก็ ถ้าก่อนหน้านั้นคือถ้าหนูจะเป็นอยู่ดีๆเป็นผู้หญิงออกมาแล้วก็ประกาศว่าแบบว่าหนูอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่กล้าที่จะบอกเพราะว่ามันเป็นช่วงที่คุยกันและและพี่เขาก็ มีโอกาสที่จะจะทำอะไรของพี่เขาก็ได้หรือว่าเราอยากทำอะไรของเราจะทำงานจะทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะไม่ติดอะไรแต่ว่าถ้าเราคุยกันแล้วจะคบกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่ว่าตอนนี้ก็
จริงๆมันมีเงื่อนไข
ไม่งั้นพี่ถามเก๋ไก่การสำหรับการเลิกกันเก๋ไก่คิดว่าเลิกกันด้วยดีหรือว่าเลิกกันด้วยมีอะไรติดค้างในใจ
เลิกกันด้วยดี เลิกกันด้วยดีหรือว่ามีอะไรติดค้างไหมสำหรับหนูตอนนี้หนูไม่มีอะไรติดค้างค่ะ
แต่ว่าพอมันเลิกกันผ่านไปหนึ่งเดือนมันก็เกิดการโพสต์จากฝั่งเรา มันเลยทำให้อีกฝั่งหนึ่งเขารู้สึกว่าทำไมอะไรเงี้ยเก๋ไก่
โพสต์ถึงฝั่งเราฝั่งนั้นโพสต์ถึง
เราโพสต์ถึงเขาแล้วก็คิด
เราโพสต์ หนูหนูแชร์อะไรใช่ไหมคะ
อ่า
จริงๆอะ <laughs> ไม่ไม่มีไม่มีชื่อไม่มีอะไรแต่ว่าหนูชอบลงเพลงแล้วก็ลง story ลงอะไรอย่างนี้แล้วคือ
อ่า
จะตอนที่ happy หรือว่าจะตอนที่แบบเซ็งๆหรืออะไร คือหนูอยากทำให้ทุกวันแบบว่า เรามีอะไรอัปเดตเพื่อที่คนดูเขาจะได้รู้ว่าเออเรายังไม่ได้หายไปไหนจากโซเชียลหรืออะไรอย่างเงี้ย
หนูไม่ได้ตั้งใจที่จะพาดพิงดราม่าหรือว่า
ไม่ใช่ดรามงดราม่าหรืออะไร
ไม่ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ
ใด
แล้วก็ไม่มีเจตนาอะไรอย่างนั้นเลย
แต่เลิกกันไม่ใช่เพราะมือที่สามแต่เลิกกันเพราะสิ่งแวดล้อมคนรอบข้าง
มีส่วนไหมคะ
คนรอบข้างเหรอคะสำหรับหนูไม่เลยคือ คนที่คุยกันและเราเราต้องควบคุมความรู้สึกเราเราควบคุมได้ทุกอย่างเราถ้าเรารักกันเราคุยกันแล้วเราก็ตกลงหรือทำอะไรร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ happy ที่สองคนคนอื่น ไม่ไม่ไม่
ไม่เกี่ยว
คือเก๋ไก๋ยืนยันว่าเป็นแค่คนสองคนเท่านั้นไม่มีคนอื่นมาเกี่ยวข้อง
เกี่ยว ใช่ค่ะ
เหมือนคนก็สังเกตว่าเหมือนมันมีปัญหากันช่วงที่เราเริ่มมาเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เก๊ก
มีมีส่วนไหมคะตรงนี้
สังเกตปัญหา
ว่ามีปัญหากับแน็กว่าเริ่มแบบอะไรอย่างเงี้ย
ปัญหาเรื่อง
เหมือนคนจับผิดว่าแบบพอเราไม่ได้ละครปุ๊บนู่นนี่นั่นมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการเหตุผลที่ต้องยุติความ
เออ
เลิกกันอะไรอย่างเงี้ย
สัมพันธ์
อืม
เกี่ยวมะ
<chuckles> หนูก็ไม่รู้ว่าความคิดว่าว่าใครสังเกตหรืออะไรยังไงอะค่ะ
เกี่ยวไหมลูก มองกลางหน่อย
มันมีส่วนไหมมันมีส่วนไหม
หนูว่าเกี่ยวหนูว่าเกี่ยวไหมลูก
คะ
เกี่ยวไหมลูก
ไม่มีส่วน
อืม
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ๆยืนยันว่ามันไม่ใช่คอนเทนต์เนาะรักครั้งนี้
ขอบคุณค่ะ ไม่ใช่คอนเทนต์เนาะ
ไม่ใช่คอนเทนต์ค่ะ
อย่างที่เก๋ไก๋บอกค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสองปีเนี่ยคือคุยกันศึกษาแบบคุยไม่ได้มีสถานะว่าเป็นฟงเป็นแฟนอะไรเพิ่งมาคบกันในช่วงปีหลังซึ่งสองปีก่อนหน้านี้เนี่ยสถานะเอาพูดกันง่ายๆก็คือแค่คนคุยอ่ะคือสถานะคนคุยกับเป็นแฟนกันเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
อืม อ่า ถูกต้อง
ซึ่งพอหลังจากที่ก็ต้องบอกว่าพอหลังจากที่เก๋ไก๋สัมภาษณ์เสร็จปุ๊บก็ยังมีบางฝั่งที่เอ่อแฟนคลับบางคนเขายังรู้สึกแบบว่าเขาก็ยังเอ๊ะอยู่ดีเหมือนมัน
ก็ยังไม่เคลียร์
ใช่เหมือนมันยังไม่เคลียร์มันก็ยังเอ๊ะอยู่แต่ว่าอะยังไงก็ต้องรอดูอีกทีนึงว่ามันจะเป็นยังไงกันแน่เพราะว่าในมุมของเก๋ไก๋เนี่ยเขาก็ได้มีการออกมาเคลียร์ในฝั่งเขาแล้วซึ่งทางด้านเก๋ไก๋เขาก็บอกว่าเขาไม่อยากลง
อืม
detail อะไรเยอะแยะเลยเพราะว่าความรักครั้งนี้เนี่ยจบกันไปเขาก็เสียใจเหมือนกันแต่ตอนนี้เขาก็ต้อง move on แล้วก็ให้งานเป็นตัวเยียวยาเขานั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ
อ่ะสำหรับสัปดาห์นี้ก็จบลงไปแล้วค่ะยังไงฝากติดตามรายการเมาส์ข่าวดังด้วยค่ะมีทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาห้าโมงเย็นทางแฟนเพจ Facebook MadameMount ค่ะ
และช่องทาง YouTube Madame Channel ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ